เดี๋ยวส่งเลขบัญชีไป
แต่มันก็น่าจะมันน่าจะอู้แบบแบบที่เรารู้ น่าจะอู้แบบที่เรา
เปิดตะกร้อพวกนี้ว่าพอกัน น่าไปเรียนก็เสียเนี่ยน่าไปเปิดตะกร้อฟังอะไรกับพวกเปลี่ยนเรื่องวะ โอ้เปิดเปิดตะกร้อเปลี่ยนในมุมนั่น เฮ้ยตายสิพี่เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนครับนะครับ ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะตอนนี้ครับนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับ สำหรับวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับเรามีแมตช์ทำการแข่งขันที่ วังเบียงนะครับสปป.ลาวด้วยครับนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ
สองในสามเลย
เอาอีกแกสองไม่มีเต้าเออเอา เขาไม่มีหรอกไอ้ ปล่อยเดิมพันอ่ะ อันนี้เขากติกาใหม่
เกมเดียวพอแล้วเสียเกมเดียวพอแล้ว ตียังไงเนี่ย แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ศูนย์ต่อสองครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านครับที่รับชม ทางเพจช็อตเด็ดตะกร้ออยู่ณตอนนี้ครับ รับชมจากจังหวัดไหนครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับแอดมินได้นะฮะวันนี้ก็ ซ้อม ปกติครับที่สนามตะกร้อขุนโจรมวยป่าของเรานะครับ ก็ถือว่าเตรียมความพร้อมนะครับก่อนที่จะไปทำงานแข่งขันที่สปป.ลาวครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับนะฮะ บรรยากาศของการฝึกซ้อมครับแต่ว่าคู่นี้ฮะใครแพ้ เลี้ยงหมูกระทะครับ <coughs> สวัสดีปีใหม่ครับขอบคุณมากๆครับน้องเนียวสุดหล่อครับ สวัสดีครับคุณศักดาต่างร้อนครับสวัสดีครับสวัสดีสุขุสุขคนครับ <laughs> มันคือเอียงว่ะโทรศัพท์เออ
ไม่ยัง
เออไอ้กวาอยู่อยากเห็นมันเอียงเว้ย
ว่าตอนไหนมันมันมันตรงแล้วตอนตอนไหน
เหรอเออเพราะไอ้ดันขึ้นแล้วมันเบี้ยวอ่ะอ่าโอเค อ่ะนะครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะ มาดูจังหวะเกมทำครับเสื้อสีน้ำเงินนี้จะเป็นพี่เพาะนะฮะ โอ้โหติดเกี่ยวพี่นกครับ หนึ่งบางทันยกมาแบบนี้เรียบร้อยครับโอ้ย สวัสดีครับนะฮะ รับชมจากอุบลธานีอุบลราชธานีครับครับตัวเตะเบอร์เก้าตัวนี้เตะดีที่สุดในยุคนี้ไหมฮะโอ้นะครับ ก็ต้องชมแล้วครับเพราะว่าชั่วโมงนี้ครับสดจริงนะ ศูนย์ต่อสี่ครับ มาดูจังหวะนี้ โอ้ย ได้ฮะ ซันแบ็กยอด ยังได้ครับ มาดูครับ ครึ่งรอบสวยๆโหจะเกี่ยวยังไงครับ <laughs> เอฟ ซี สปป.ลาวขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ หนึ่งต่อสี่ครับ วันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับเราจะไปทำการแข่งขันที่สนาม อ่า สนามเดินเดินเอียงสักอย่างนี่แหละครับอยู่สปป.ลาวด้วยครับ นะฮะก็ฝากกดติดตามให้นำด้วยครับนะครับ
เฮ้ย ไอ้พ่อมึงดูด้วยนะมึงยกแก่งนะกูสังเกตหลายลูกแล้ว
สี่หนึ่งไงแต่ก็
แต่ก็
สี่หนึ่ง สี่หนึ่งนะพี่นะแต่ก็สี่หนึ่งนะ บ้านผมครับขอบคุณครับขอบคุณนะฮะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้นะครับก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ ปีคศสองพัน ยี่สิบสามนะครับก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่นะครับไอ้สายสุขุสุคน กันแล้วกันนะครับ สกอร์สี่ต่อหนึ่งครับ มาดูฮะน้องต้นพุกสารคามยกไปแบบ นี้เอ้าติดเกี่ยวครับ พี่นก ก็ แบบนี้ก็เรียบ ร้อยสิครับโอ้ย
ไอ้เหี้ยเสือเก่าเนี่ยวะ
ทำดีแล้วนะพี่น้องเมื่อกี้
เอาตัวนี้กับตัวรับแขก เสือแว่นเนี่ย
ติกวนกับเล่าหนีแล้วนะครับ หนึ่งต่อสี่ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณดาวอินดี้ครับ F สวัสดีครับ เอฟ ซี โอ้ยติดเกี่ยวครับ ยักยกไปแบบนี้ก็เรียบร้อย สองพันยี่สิบสี่อ้อ ครับผม สองพันนะครับปีคศปีคริสตศักราชสองพันยี่สิบสี่ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็มาดูจังหวะเกมทำครับพี่นก โอ้โห
เฮ้ยแต่พี่ไปยืนเก็บนี่ดีกว่า
อนาคตนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณนายน้อยครับอนาคตนี้ได้ชมแน่นอนครับหนึ่งบอลนะฮะ สนามนี้แหละนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่าง การเตรียมความพร้อมนะครับการปรับปรุงสนามนะครับอีก
ไม่ได้บอกนะพี่
อ่าเร็วๆนี้นะครับมีโอกาสได้ชมแน่นอนนะครับสำหรับน้องบอลและน้องหนึ่งนะครับในเหลี่ยมเดี่ยวแปรล่างข้ามฟรีสไตล์ครับ ถือว่าเป็นคู่ที่น่าชมนะครับ เอาครับครึ่งรอบพี่เพาะ โอ้ยไม่ข้ามครับ
รู้แหละถ้าถ้าไม่เต็มรอบไม่มีทางชนะแหละบอกเลย ถ้าไม่ออกวุฒิไม่ชนะ
ห้าต่อสองครับ
ชนะเกือบปีเลยนะพี่
สองต่อห้า ตุดฟุกเสือไปโอ้ยถ้าข้ามข้ามเลยฮะจังหวะนี้ครับ วันเสาร์นะครับเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ เสาร์ที่หกอาทิตย์ที่เจ็ดนะครับที่สนามสปป.ลาวนะครับ ก็จะมีการถ่ายทอดสดให้ได้รับชมนะครับ ทางเพจช็อตเด็ดตะกร้อนะครับ สองต่อห้าครับโยงหน้าซ้ายเอาแล้วครับ เราจะมีแมตช์ให้ได้ชมนะครับเร็วๆนี้นะครับโดย โดยแมตช์ที่จะทำที่จะทำการแข่งขันนะครับก็จะเป็นน้องหนึ่งบางชันต่อสองหนึ่ง แปรร่างข้ามฟรีสไตล์แปรร่างข้ามหัวนะครับโอ้นะครับมีเยอะเลยนะครับสำหรับวันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะ เสิร์ฟมายักษ์เปิดสวยต้นฟุกยกมา โอ้โห พลาดเองครับพลาดเองฮะ สนามน้องปิงครับโอเคครับโอ้นะครับขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับขอบคุณมากๆนะฮะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเลยนะครับสนามน้องปิงโอเคครับผมกับเบาะทราบข้อมูลนะครับมาดูจังหวะนี้ฮะ ยกขึ้นมา โอ้โห
เพราะว่าเราเตะหน้าขวาไง เตะหน้าขวาเราไปยืนตรงนั้น ตีเดียวไม่ได้
ตัวเตะอาชีพนะ
เออ
ถ้าจะไปยังแรก
สองต่อหกครับ
แรกข้าง
เรียบร้อยครับเป็นแต้มครับ
ใกล้กล้องเลย
เฮ้ยพูดไป
โอ้ เบียดผมก็ต้องเบียดนะเนี่ย
มาดูจังหวะนี้ครับ พี่นก โอ้โห
ผมไปเบิร์ดอะกล้องไหมครับกล้อง ปั๊มปั๊มนี่
พี่พ่อ ในโมหน่อยครับ โมบ่ได้แล้วพี่พ่อน้องเจเจ โมบ่ท่านได้แต้มบ่ท่านนำเทพโยมีรายการเนี่ยบ่ครับครู โอ้ยเทพโยเราอยู่แคนาดาครับเราบ่ได้อยู่บุรีรัมย์บ่ได้อยู่บ่ได้อยู่ไทยเฮาเด้ครับ <coughs> ผมกับบ่จักรายการเพิ่นมีบ่ เสิร์ฟดีครับจังหวะนี้ฮะ
เฮ้ยต้นฟุก
เอาละครับ
เป็นปีใหม่ทำไมมันอืดลงมา
เจ็ดต่อสามครับ
หมูนะเว้ย ไปจะกินไม่ใช่หมูด้วย
ขนาดเซอร์ฟี่ยังกินได้ก็
เออฟรีในครั้งก็เลยไม่ได้กินเลย เออไปกินได้ไงวะ
โนเหรอครับอ๋อน้องโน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 ไปเรียนแล้วครับนะครับช่วงนี้น้องก็น่าจะไปเก็บตัวนักกีฬามหาลัยนะครับสำหรับน้องโนนะฮะ อาจจะมีผลงานให้ได้รับชมเร็วๆที่จะถึงนี้นะฮะเร็วๆนี้นะครับ ก็ นะครับเจ้าตัวก็ถือว่าน่ารักนะครับสำหรับน้องโนนะครับ <coughs> เจ็ดต่อสามครับ ออกครับ
ไอ้ย่างเสริมไหมครับ
มึงเสิร์ฟไปกินกูกี่ลูกอ่ะรับกันเลยรับกันเลย
สามเจ็ด
สามเจ็ด สุดยอดคุณกฤษณัยประเสริฐสังครับสวัสดีครับนะฮะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับ เจ็ดต่อสาม
ไปไหนจ้ารอนะจ้า
แก้ไขไปก่อนครับ <coughs> มาดูจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ <coughs> มาอีกหนึ่งคะแนนครับสกอร์แปดต่อสามครับ เดี๋ยวโอกาสสวัสดีปีใหม่นะครับพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับชาวแฟนเพจช็อตเด็ดตะกร้อนะครับก็ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณที่ สนับสนุนมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนที่ดีแล้วนะครับ ก็มีรายการบ่ครับ อืม ผมว่าจะ ต่อไปอาจจะไปหาเลาะเตะตะกร้อถ้วยนะฮะ นะครับ เพื่อหารายการนะครับหารายการไม่ได้เออเขาไม่ได้หารายการเนาะ จะได้แบบขยับ ร่างกายไปเรื่อยๆนะครับจะได้ไปเตะเลาะเตะตะกร้อถ้วยแล้วผมมึงแล้วนะครับ <coughs> มาดูครับจังหวะนี้ครับพี่นก โอ้โห สี่ต่อเก้าครับ คิดฮอดตานางรองแต่ครับน้องตะนะครับตะตอนนี้อยู่อยู่ นครนายกนะครับตะอยู่นครนายกนะครับ ก็สบายดีนะครับน้องสบายดีครับพอดีเพิ่งหายจากอ่า โอ้ ก็น้องก็ได้กลับมาบ้านนะครับประมาณวันสองวันนะครับ น้องกลับมาบ้านประมาณอาทิตย์สิบวันครับประมาณสิบวันนะครับแล้วก็มา มาอยู่ที่สนามนี่ประมาณวันสองวันนะครับก็ได้เจอกันอยู่ครับ <coughs> ถ้าอยากเข้าไปซ้อมด้วยต้องทำยังไงครับโอ้ยมาเลยครับนะครับคุณสันติสุขคุณดีครับ อยากเข้ามาซ้อมกับมาเลยครับนะครับอยู่สนามคุณโจรเมื่อวานก็มีน้องคนหนึ่งครับน้องการนะครับน้องการอายุ อายุสิบสี่ปีนะครับเรียนอยู่ อ่าโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับสวนกุหลาบรังสิตนะครับกะ พ่อนะครับพ่อเพิ่นกะถือว่าสนับสนุนลูกครับพาลูกเข้ามาซ้อมอยู่ สนามตะกร้อคุณโจมไม่ปานะครับกะพี่นกกะซ้อมให้จนถึงประมาณ โอ้ดึกครับเมื่อคืนนะครับเลิกกันก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับ มวนครับมวน อ่าอนาคตนะครับคุณชายหัวฟูอนาคตครับเดี๋ยวต้องรอเบิ่งครับจะมีแมตช์บอลนะครับ ก็อยู่ที่การตกลงครับรอเบิ่งความ ความ พร้อมนะครับความพร้อมนะครับของ ทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่าแมตช์เวลาแข่งขันมันเงินรางวัลมันหลายครับต้องต้องให้พร้อมทั้งสองฝ่ายครับ <coughs> สี่ต่อสิบเอ้า มาเบิ่งเกมครับพี่นก โอ้ย อนาคตครับได้เจอแน่นอนนะครับสำหรับมินตาจีนะครับ เป็นเหลี่ยมของอนาคตนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงที่พร้อมทั้งสองฝ่ายแหละครับ อาจดีบ่ดีครับอาจจะได้เบิ่งอยู่สนามบ้านเฮานะครับ สนามตะกร้อคุณจนไม่ปานะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่ผ่านไปแวะมาก็ เขามาปิดซ้อมได้ที่สนามแห่งนี้เลยนะครับ สนามของเฮาเปิดให้การทำการฟิตซ้อมโอ้โหทุกมือครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ นะฮะสนามของเรานะครับก็ เปิดให้
ห้าศูนย์
นะครับเปิดทำการฟิตซ้อมนะครับตลอดนะครับถ้าช่วงที่อยู่นะครับถ้าบ่ได้มีแมตช์ไปทำการแข่งขันอยู่ไสครับ
จ้า
สิบต่อห้า มาเบิ่งครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหติดเกียว บอทันแล้ว
เจอจังหวะไอ้จี๊ดพอดีเลย โอ้ยากับผมมีไอ้หนึ่ง นี่กูไปซื้อยามาดีกว่า
ไม่หนึ่งก็รู้ว่าพี่จะมามันไปเอายามาไง
วางเรียบร้อยแล้ว
ยาอยู่ในกระเป๋าเลยมันไม่ให้เขาวางแผนไว้หมดแล้ว
ทุกอย่างอยู่ในแผน
ยาชาขนาดนี้
สิบเอ็ดห้า เสาเสา
ได้ได้
ไปพอจะได้
สิบสองห้าครับอีกลูกเดียวนะครับอีกแต้มเดียวเกมนะครับ <coughs> เกมไม่เกมครับ อืม เก่งบอลหน่อยใครซิก้าเตะเดิมพันพี่น้องสดมาก อืม <laughs> มันมีอยู่นั่นแหละครับนะครับ
สี่สอง
มันก็สิยากที่ดอกครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าน้องอายุน้องกับยี่สิบห้ายี่สิบหกอยู่นะครับ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบยี่สิบสามยี่สิบสี่ครับนะครับกำลังสดครับนะครับ <coughs> มาดูจังหวะนี้ครับอุ้ยหล่นครับ เกมครับเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเพจช็อตเด็ดตะกร้อน้ำเด้อครับเด้อนะครับ ก็ วันเสาร์นี้นะครับเสาร์ที่จะถึงนี้ครับเสาร์อาทิตย์นะครับก็มีแมตช์ทำการแข่งขัน ที่สปป.ลาวนะครับสนามหนองปิงนะฮะสปป.ลาวนะครับ ถ่ายทอดสดทางเพจช็อตเด็ดตะกร้อให้ได้รับชมครับขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับ ขออนุญาตตัดคลิปนะครับเพราะคู่นี้นะครับสนุกสนานกันไปนะครับ เราเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ